สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดียามเช้า พอๆกันคือเก่าพี่น้องกับสองสาวพอไลไกลทิศ ยามเช้าๆเลยพี่น้องเอ้ยตะเวนกับทันได้ขึ้นนั่นแหละ โอ้เท่าพ่อ เท่าพ่อเพิ่นจูดพุ่น จูดพุ่นว่าสิไปใส่ ผักใส่หญ้าใส่อันนั้น ใส่เครื่องปลูกของผังพี่น้อง ลงไหลงหน้าอีกแล้วพี่น้อง ป้าเป็นหมดเลย เพิ่นปลูกจุ่ม สิลงไหลงหน้าอีกแล้วพี่น้อง งัวก็บ่ทันได้ปล่อย ก็สิลงก็พอเจออี น้ำหมอกตกบุเนี่ยสังเกตอันเพื่องนี่สุ่มเบิดพี่น้อง สุ่มได้นี่ น้ำหมอกตกแห้ง อากาศก็เย็นเย็น หน่อยหนึ่ง โอ้ อากาศสิเย็นเย็น ยังมืดอยู่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง ว่าพอเจอสิพาไปใส่ เมื่อวานนี้ไปซักยา เจ็บแขนมาสั่น ไปหาเขียดมาถอยพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้บ่ได้ถ่ายพี่น้องเลยเบิ่งได้ชมกัน กับ เอาไว้คลิปหน้าเนาะพี่น้อง สิได้ถ่าย คลิปนี้สาวผู้ไลก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดดูกดดิ่งให้นำเด้อพี่น้องเอ้ย บางคลิปก็มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง สิ่งใดผิดโทษประการใดก็ขอโทษขออภัย สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย เช้าขนาดเลยมื้อนี้นะ อากาศก็สิเย็นๆหน่อยหนึ่ง <coughs> ตามตามพอเจยไป ตามพอเจยไปพี่น้อง ว่าเพิ่นสิพาไปลุยน้ำลุยในอยู่ไส กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ ขอขอบคุณขอบใจเด้อผู้ที่เข้ามารับชมคลิปสาวไล แต่ต้นจนจบก็ดี หลอดหัวก่อนพี่น้องเอ้ย อุ๊ย เดี๋ยวนี้ก็ บางมื้อก็ฮอดบ่ได้ลงคลิปพี่น้อง บ่มี บ่มีเงินเติมเน็ต เพราะว่า สี่สิบบาทอะบ่พอ บ่คุ้มฮอดมื้อ เบิดแหละ ได้ครึ่งมื้อซะนะ สี่สิบบาทนะ โหลดเงินก็สิเบิดเงินก็บ่ได้หา บ่มีเงินเติมเน็ต จักสิไปหารับจ้างไส เขาเจ้าก็บ่ได้จ้าง มีแต่หาว่าสิหาเขียดขายพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง พอเจอเอ้ย ไปแหละ โพดเรางามอีป้าดโพดเรางามอีพี่น้องเอ้ย กับโพดเรางามงาม ตะกี้มาเนี่ยยังไม่ได้ออกฟ้านี่ ป้าดเราตื่นแต่ดึกเอง โพดงาม ตัวหน่อยนี่ หมากโพดหมากพริก เราปลูกนะ ปลูกสารพัดอย่างเลยเรา มายามตุ่มพี่น้องเอ้ย พามายามตุ่ม ลุยน้ำ เมื่อวานนี้ได้ ได้จนจะครึ่งขู่จนครึ่งกระทังน้อยนี่แหละ วัน ก็เลยแบ่งไปให้สาวอ้อยเพิ่น ได้บ่ อันนี้ก็กอไผ่ เรา ปลูกพอได้กินน้ำใหม่ น้ำเราก็อยากบกนั่นเนาะ
ใช่เด้
อีหยังอะนะ
ให้เจ้าของเล่าบาด
อี ขอถอน มานี่มานี่ ป้านมาเอาเนาะ มาเอา มา เอ้ยต้นจำแขน มาเมนป้าป้าอยู่ปลาไหล ปลาไหล
บ่เอาเด้อนี่
บ่เอาเด้อพ่อห้ำว่ะ เอียน มึงไงหนึ่ง
<laughs>
เอาไปเลย ตัวบังใหญ่นี่ อุ้ยบ่มีไปจับเด้อเนี่ย เอียน ไป
เอาออกทางได้
เด้มันลอยมาหลังจากเออมันเด้เอาเอาเราเสียเออ
เอาชิ้นก่อนเอาก็
เอาเลยได้ จับบ่ได้บ่ บ่ได้เลยเนาะ
อืมบ่ได้แล้วมันมือ
อืม
มาต้มกินแล้วมั้ย
ก็เดียวว่างูนะ จะเอากุ้งออกก่อนจะเอากุ้งก่อน จะเอากุ้งนะเทออกก่อน ได้เอียนนะไปแล้วพอ <laughs> ช่วยเนี่ยได้คือว่าสิไปซะจังมาช่วยนะ เออ เอาก็จะเดี๋ยวลงไปหดผักนี่ รถผักหดตัวนี้จังไปหดตัวนั้น อืมเอาไหมกุ้ง เพิ่นได้เอียนมันไปเลย บอกกล้าจับเด้อพี่น้องเอ้ยย่าน เป็นหมอกเอาอ้าพี่กุ้งเงียงนี่ อ้ากุ้งในลายเติม อืมเมื่อวานนี่ก็ได้มื้อนี้ก็ได้ อันนี้ กระปูกัดหมดเลย โอ้ กระปู ปูก็เอา อืม ป๊าด โอ้ยสวยเลยพี่น้องเอ้ย กุ้งโอ้ยสวยเลย โอ้ ไปละพี่น้อง ได้เลยได้กุ้งเลยสิไปละบัด เมื่อ อุปกรณ์เรา
อืม อ๋อ
เก็บอันนี้ เก็บตุ่มเฮา ไปเอาใส่ เก็บอุปกรณ์เฮา ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย สังเกต นี่ ผู้ นี่กุ้งตัวนี้ ไปพี่น้องไป ป้าเถอะปลาเราบ่ ไปเลยพี่น้องได้เลย ได้กุ้งเลย ไป เห็ดกินยามเช้าเลย เมื่อวานก็กินกุ้งมื้อนี้ก็กินกุ้งเลยพี่น้องเอ้ย นี่เขาอ้อนได้สนะ เขาอ้อนได้สนะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้สาวผู้ไลก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวบุไลที่ลงไปแล้วพี่น้องก็สิได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ จริงใด บ่ถือบ่ต้องผิดโทษผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยให้พี่น้องคอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเอ้ย คันผิดอะหยังก็ดี คอมเมนต์มาบอกโลด <laughs> โอเคพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยสบายดี